สวัสดีวันนี้กับสูตรธรรมชาติและวัตถุดิบสองอย่างนี้เพื่อบำรุงผิวขาวใสในชั่วข้ามคืนและช่วยบำรุงผิวหน้าซึ่งมีปัญหาหน้าหมองคล้ำ ฝ้ากระจุดด่างดำ ผิวไม่สม่ำเสมอ มีปัญหาหลุมสิวแค่สองอย่างนี้ฟังให้จบทำตามค่ะ เป็นสูตรธรรมชาติที่ทำง่ายมาก หลังจากที่เราได้วัตถุดิบสองอย่างคือข้าวสารและนมจืด เราก็จะใช้ข้าวปริมาณสี่ช้อนโต๊ะ จะเป็นข้าวสารเหนียว ข้าวสารเจ้า ข้าวลืมผัว ข้าวไรซ์เบอร์รี่ได้เลยนะคะ จะใช้ข้าวชนิดไหนได้หมด หลังจากที่เราได้ข้าวปริมาณที่มนแนะนำแล้วคือสี่ช้อนโต๊ะ หลังจากนี้เราก็จะนำข้าวที่ได้ไปล้างทำความสะอาดให้สะอาดประมาณ หนึ่งถึงสอง น้ำ และเมื่อเราล้างจนคิดว่าสะอาดแล้วก็นำข้าวใส่โถปั่นได้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็จะเติมนมจืด จะเป็นนมยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ เติมลงไปปริมาณ หนึ่ง กล่องหรือประมาณ สองร้อย มิลลิลิตร ค่ะ ถ้าไม่ใช้นมจืดถามกันเข้ามาว่าใช้เป็นนมสดรสจืดได้ไหมตอบเลยว่าได้ค่ะ หลังจากที่เติมส่วนผสม สอง ตัวนี้เรียบร้อยเราก็จะนำไปปั่นประมาณ หนึ่งถึงสาม นาที ขึ้นอยู่กับความแรงความเร็วของเครื่องปั่นแต่ละบ้าน จนคิดว่าละเอียดพอประมาณนำมากรองค่ะ กรองด้วยกระชอนตาทีๆซึ่งจะได้ลด กากใยที่เหลืออยู่จากข้าวไม่ให้ไปขูดข่วนหน้าเวลาที่เราใช้นะคะ กรองจนคิดว่านี่นะคะ เรียบร้อยแล้วเราก็จะนำไปตั้งไฟค่ะ หลังจากนี้เราก็จะตั้งไฟอ่อนๆสำหรับสูตรนี้เน้นย้ำเลยว่าคนตลอดเวลาและเปิดไฟอ่อนๆค่ะ หลายคนที่ทำไปแล้วมีปัญหา คนตลอดเวลา คนไปสักครู่กลิ่นเริ่มหอม พอกลิ่นเริ่มออกมีความหอม ให้ปิดเตาได้เลยค่ะ สูตรนี้ทำไม่ยาก ทำง่ายจริงๆ คนไปเรื่อยๆจนเป็นเนื้อครีมแบบนี้ และปิดเตาคนต่อประมาณ หนึ่งถึงสาม นาทีค่ะ แล้วมาดูขั้นตอนต่อไปสำหรับการใช้กันค่ะ หลังจากที่พักทิ้งให้เย็นค่ะ สูตรนมข้าวญี่ปุ่นซึ่งเรากวนเมื่อกี้หน้าตาก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ เวลาใช้มนแนะนำให้ตักแบ่งเพื่อใช้เพราะถ้าเหลือเราจะนำส่วนที่เหลือใส่กล่องปิดฝาใส่ตู้เย็นได้ค่ะ แนะนำให้ใช้ร่วมกับน้ำมันมะพร้าวได้หรือที่บ้านไหนนะคะ อยากจะให้นมข้าวมีประสิทธิภาพดีขึ้น มนแนะนำให้ใช้ร่วมกับวิตบีเซรั่มตัวนี้เลย เพราะมนใช้แล้วมันช่วยลดริ้วรอยแห่งวัยช่วยแก้ปัญหาสิวที่เป็นค่ะ ตัวนี้แก้สิวได้ดีจริงนะคะ ช่วยทำให้หลุมสิวตื้นขึ้น รอยแห่งวัยจางลง ใครที่มีปัญหาฝ้า กระจุดดำหน้าหมองหน้าไม่สม่ำเสมอค่ะ หน้าติดสารแนะนำตัวนี้เลยเป็นเซรั่มวิตบีซึ่งช่วยบำรุงและช่วยแก้ไขปัญหาผิวหน้าดีจริงๆค่ะ เราคนต่ออีกสักพักแล้วเดี๋ยวมาแนะนำวิธีการใช้กันค่ะ ที่ล้างหน้ามนแนะนำให้ล้างก่อนนะ เพื่อที่จะนำมานวดขัดหน้านะคะ เวลาใช้มนใช้ร่วมกับสำลีจะเป็นสำลีก้อนสำลีแผ่นได้หมดเลยเนาะ และพอเช็ดหน้ามันมาแล้วเนี่ย เราสามารถใช้ได้ทั้งหน้าและผิวกายนะคะ สูตรนี้มันดีจริงอะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะใช้สูตรเนี้ยเช็ดลงไปเลยค่ะ และ นี่นะ หอมมากอะทุกคนใช้ไปแล้วนี่นะคะ เราจะรู้เลยว่ามันหอมอะแล้วเราก็ทำการนวด ตรงบริเวณที่เป็นฝ้ากระ ใช้ได้ทั้งหน้าเลยนะคะ เวลาที่ใช้อะลูบใช้ได้เลย คนที่มีฝ้าอย่างมนเงี้ยเห็นไหมเขาจะช่วยลดได้เลยเนี่ย มันเป็นสูตรธรรมชาติที่มนบอกเลยว่าไปทำใช้ดูค่ะทำใช้แล้วมันเห็นผลจริง ตรงส่วนไหนที่เป็นริ้วรอยนะคะ มีริ้วรอยของวัยหรือริ้วรอยฝ้าเนี่ย ใช้อย่างเงี้ย แล้วพยายามนวดค่ะ นวดวนแล้วยกขึ้น นวด นวดวนแล้วยกขึ้น สูตรนี้ไม่จำเป็นจะต้องเว้นตรงคิ้วนะ เพราะมันช่วยบำรุงได้จริงๆค่ะ นวดเนี่ย และหลังจากนวดประมาณ ห้า นาทีถึง สิบ นาทีขึ้นอยู่กับแต่ละคนแต่ละบ้านมีเวลามากน้อยกว่ากันแค่ไหนนะคะ สามารถที่จะล้างออกได้เลย หรือจะมาร์กทิ้งไว้ก็ได้ หลังจากตอนช่วงที่เรามาร์กจะบอกเลยว่ามันตึงมากตรงส่วนที่ตรงที่ส่วนที่เป็นจมูกแบบนี้นะคะ นวดขึ้น สิวเซียนที่เป็นนะบริเวณเนี้ย จะค่อยๆหลุดออก หลุมสิวที่มีก็จะหายไปค่ะ สูตรนี้ดีจริงนะ ทุกคนลองทำใช้ดูค่ะ และหลังจากที่มนนวดและขัดจนพอใจแล้วนะคะ มนก็ทำการล้างทำความสะอาดนี่ใบหน้าเรียบร้อยแล้วนี่หน้ามันยังไม่แห้งสนิทนะคะ มนจะทำการซับซับและหลังจากที่เราทำการนวดขัดหน้าทุกๆครั้งนะ มนอยากจะแนะนำเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ ให้หาตัวช่วยบำรุงเพื่อทำให้หน้าเราหลังจากที่ขัดเนี่ยกระชับรูขุมขนช่วยทำให้ฝ้ากระและสูตรที่เราทำไปเมื่อกี้นี้เห็นผลชัดเจนขึ้นค่ะสำหรับวันนี้มนอยากจะแนะนำวิตบีเซรั่มซึ่งเป็นตัวช่วยที่มนใช้เป็นประจำรองจากวิตซีเซรั่มเลยค่ะ ใช้นี่หลังล้างหน้าเป็นประจำเลยค่ะ เมื่อซับหน้าพอหมาดนะมนก็จะใช้วิตบีนี่บีบนี่นะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง หยดเนื้อครีมประมาณนี้เลยค่ะ และลงไปเลยตัวนี้จะช่วยปัญหาคนที่มีปัญหา ฝ้ากระสิววิตบีตัวนี้ดีสำหรับคนที่เป็นสิวเน้นเลยว่าคนที่มีปัญหาสิวฝ้ากระค่ะริ้วรอยแห่งวัยเนี่ยนะใช้ได้เลยเห็นไหมคะ ใช้แล้วก็ลูบบำรุงได้เลยหอมมากเหมาะสำหรับคนหน้าแพ้ง่ายหน้าติดสารสามารถใช้ได้เลยค่ะปริมาณใช้ไม่ได้มากมายแต่ประโยชน์และคุณภาพเขาดีจริงๆอ่ะใช้ทาไปเลยค่ะ และมนก็อยากจะแนะนำกันแดดซึ่งมนบอกเลยว่าช่วยปกปิดนอกจากจะช่วยกันแดดในระหว่างวันแล้วนะคะยังช่วยนี่กล่องเขามาแบบนี้นะคะ หรูหรามาก ราคาไม่ได้สูงส่งอะไรเลยนะคะสามารถจับต้องได้แล้วก็นี่มีเนื้อครีมตัวนี้สามารถใช้ได้ สองถึงสาม เดือนเลยนะคะและข้างในเขายังแถมพับไข่มาด้วยนะทุกคนนี่ เจ๋งสามารถช่วยเกลี่ยได้เดี๋ยวแนะนำวิธีการใช้ให้นะคะเวลาเราจะใช้นี่ใช้ หยด บนหน้าเนื้อใช้ได้ทุกสภาพผิวเลยนะคะ ดูนะคะแล้วก็เกลี่ยได้เลย ซึ่งถ้าใครที่นี่นะคะ ไม่ถนัดเกลี่ยใช้พับไข่ได้เลย เนี่ยมันทำให้หน้าที่ดีแล้วดีไปอีกอะ่ะมันจะบอกเลยเนี่ยอันนี้คือครึ่งหน้าของมนเลยนะ เนี่ยมองฝั่งนี้กับฝั่งนี้ได้เลยนะคะว่ากันแดดตัวนี้ดีจริง ถ้าใครสนใจทักมนเข้ามาได้นะคือมนใช้อยู่แล้วมันดีจริงค่ะเนี่ยมันจะทำให้สภาพหน้าฝั่งนี้กับฝั่งนี้คือฝั่งนี้ใช้แล้วเนาะกับฝั่งนี้ยังไม่ได้ใช้และก่อนปิดคลิปนี้นะคะมนอยากจะแจ้งโปรดีๆสำหรับวิตบีเซรั่มตัวนี้และกันแดดนี้นะคะผสมรองพื้นซึ่งแถมพับไข่ตัวนี้ไปด้วยนะราคาพิเศษจริงๆค่ะปกติชุดนี้จะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทแต่คนที่เห็นคลิปนี้บอกเลยรับโปรพิเศษไปค่ะสองตัวนี้เจ็ดร้อยบาทเจ็ดร้อยบาทฟังไม่ผิดค่ะทักมนเข้ามาทางเพจหรือทางเบอร์โทรที่ขึ้นนี้ได้เลยค่ะ